128,322 บาท ครับและก็มีคุณพี่เฟื่องคงชื่นจิตนะครับ ต่อยอดกฐิน 300 บาทอีกนะครับ ก็เป็นครับ
ต่อยอด สาธุ สาธุ นางพันต่อยอด 100
อ๋อ คุณพันบะลิทองต่อยอดอีก 100 นะครับ
เดี๋ยวฉันต้องไปนั่งเก็บอยู่ตรงนั้นด้วย
บาทนะครับ ยก
200 รับได้เลยค่ะ มีไหมคะ 200 200
ยายจีน 500 ไปเลย ยายจีน
เท่าไหร่คะ
500 500 มาแล้ว
มีอีกไหมคะ มีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมคะ 500
500
500 500 มีแล้วนะครับ 500 มีแล้ว
เอาแล้ว 500 500 บาทอะไรอย่างนี้ก็ได้
501 บาทมีไหมคะ
501 บาทก็ได้ ตอนนี้ 500 ตอนนี้อยู่ที่ 500
700
700 มาแล้ว 700 มาแล้วนะคะ 700
1,000 นะครับ
1,000 บาท 1,000 บาท
สู้ไหม สู้ไหม สู้ไหม
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ
มอบธงของใคร
มอบธง 1,000 บาท
ของใคร 1,000
เอาถ่ายภาพเลยนะครับ ให้รอง โอ้ 1,200 มี 1,200
1,200
เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอม เขาไม่ยอม
1,500
1,500 นะครับ 1,500
พี่บอกหน่อยว่าสร้างห้องน้ำ อัพ อัพ อัพหน่อย สร้างห้องน้ำ อัพขึ้นอีก อัพขึ้นอีก
1,500 1,500 2
ลุ้น ลุ้น สร้างห้องน้ำ
1,500 2 ครึ่ง
สองนิด
สองนิด
สร้างห้องน้ำ สร้างห้องน้ำ
สองฝ่าย
สาม
สามนะครับก็
1,500อยู่ที่ 1,500แล้วค่ะสา
เป็น 1,500 ครับสาธุ
สาธุ สาธุ
เอาท่านรองมอบให้เลย
สาธุค่ะ
ต่อไป ยกอันไหนมาก็ได้
ให้ ทางไหนพี่โทนทางไหน พี่โทนทางไหน มาค่ะเจ้าของ1,500 เจ้าของ1,500ค่ะสาธุค่ะสร้างห้องน้ำ
นี้1,500 ก็ให้ทั้งอันนั้นเลยก็ได้
สาธุค่ะ
ให้ทั้งเสาเลยไม่ต้องอันนี้หรอก ให้ทั้งเสาเลย1,500นะ
คือมีเศรษฐีโบราณที่ไม่สามารถจะมาทอดกฐินได้ก็เลยแปลงเป็นจระเข้ว่ายน้ำตามมา ก็คือบารมีใครได้ครอบครองจระเข้นี้ก็คือ อำนาจบารมี พูดจาก็มีคนเชื่อฟังนะฮะนี่ก็คือนาฬิกาให้เท่าไหร่นะ
ได้เท่าไหร่
6 ล้านบาทโอ้โห
โอ้โห
พี่ได้บ้านเศรษฐีแกยอมไหม
ครับ ทาง นักการ1,000นะครับ
1,000ที่ไหน
นี้นักการ
พัชรีค่ะ การลงค่ะ กาแฟสดนะคะกาแฟสด
เศรษฐีขี้เหนียวเศรษฐีขี้เหนียว
โอ้โห
นางเสร
ร้านกาแฟสีด
พัฒนา 1,000 บาท
เสียใจด้วยพี่นาฏกับมาริกานะฮะบ้านเสรี ร้านกาแฟสดให้ 1,000 บาท
อ้าวมีสู้มีสู้
อ้าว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 
1,100 พี่นางไม่ยอมนะพี่นาง 1,100
เสรีเหมือนกันนะตกลงกันก่อน โอ้โห
1,200
ใครครับ1,200 โอ้โห
1,200 แล้วโอ้
ตั้งแต่พิเชษมาริกาผักสด
ย
ตลาดช่องจอ ให้
1,200
1,200นะครับโอ้โห
มีสู้ไหมมีสู้ไหมมีสู้ไหม
บ้านเสรีครับบ้านเสรีพี่นาฏไม่น้อยหน้าครับกำลัง ปรึกษาเมียอยู่ว่า จะเอาเท่าไหร่ดี
1,500เลยพี่1,500 1,500 1,500 1,500
จัดไปจัดไปอย่าเสียเนี่ย
เอ้ย
1,400
1,400มาแล้ว1,400
นะครับ 1,600แล้วนะครับ
สามไม่ได้นับสามไม่ได้
ไม่มีใครยอมเศรษฐีเลย
เพราะ มีมาจากที่ไหนไม่รู้ พี่นาฏไม่ยอม
เท่าไหร่ละพี่เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
โอเคครับ
1,600
ตอนนี้จากบ้านเสรีครับ
1,600 ละ
1,600
1,600 บาท
1,700แล้ว1,700 1,700 แล้ว1,700
โอ้โห ต้นไม้สดนี่รับสัญญานะครับจากอะไรเรา
ไม่ มีใครยอมเศรษฐี ไม่มีใครยอมเศรษฐี
1,700 บาทครับโอ้โมีแต่เสรีหมู่4หมู่16หมู่2ปัญหาพิเชษสู้สู้
สู้ไหมพี่สู้ไหมสู้ไหม
มองหน้าเมียแล้วมองหน้าเมียแล้ว
สู้พี่สู้สู้สู้
1,700ครั้งที่หนึ่ง
นา น
1,700
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่1,700ฮะ1,750อ๋อทางนี้1,700แล้วอ๋อ1,800 1,800 1,800 1,800ขอ2,000ได้ไหมพี่ขอ2,000ได้ไหมคะ ขอ2,000สร้างห้องน้ำพี่ขอ2,000
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
2,000ได้ไหมพี่
ขอ อนุโมทนาสาธุนะฮะในบุญกฐินวัดบ้านนราธิวาสบ้านระนองของเราวันนี้ก็คือ
ขอ 2,000นะพี่ ขอ 2,000นะพี่สร้างห้องน้ำโอ้ยขอบคุณค่ะขอไปรับพี่ไปรับเลยสร้างห้องน้ำ
เท่าไหร่นะ
มาพี่ ให้2,000เลยสร้างห้องน้ำ
ร้านพิเชษของเราไว้2,000ครับขอ อารมณ์อนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ
แต่ยังไม่นับนะยังไม่นับนะเดี๋ยวสู้หรือเปล่า
ยังไม่มีใครยอมเศรษฐี ไม่มีใครยอมเศรษฐีนะเนี่ยเศรษฐีนะเนี่ย
เสรี เสรีพัฒนา
2,000พิเชษต้องยอมครั้งที่หนึ่ง
2,000เท่าไหร่พี่2,000เท่าไหร่พี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เพราะว่าจระเข้นี่ได้ครอบครองจากการ
สร้างห้องน้ำพี่สร้างห้องน้ำ ให้เท่าไหร่คะ ให้เท่าไหร่
2,100เสรี
ไม่มีเกินแล้ว2,000หมดแล้วพี่
อ้าว คนไหนครับ
ต้องขึ้น3 4
โอ้โห
2,300พี่2,300
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟสด ร้านกาแฟสดนายพล
เท่าไหร่คะ
จัดไป 2,100 บาท
อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวพี่อีกร้อยเดียว
โอ้โห ตายแล้วตาย
สู้ไหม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 
อย่างนี้ตายแน่นอน
ให้พี่เขาอ๋อให้พี่เขาพี่ให้พี่ให้พี่
2,100ก็ไม่สดร้านได้ผลนะฮะแต่ก็ไม่ผ่าน
2,200แล้วทางนี้
เพราะพิเศษช่องยองกับมณิกาช่องยองยังไงกูก็เอา
เศรษฐีพี่เอาไปพี่เศรษฐี
กูจะเอาให้ได้
2,200ใช่ไหมคะ
2,200
2,200 บาทครับ
เศรษฐี
สำหรับจระเข้นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะนับเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ แต่ก็ ยังมองหน้า ร้านกาแฟนายพลอยู่นะเขาจะสู้นะ
สู้
ยังไงก็ไม่ยอม
2,500 ไหมพี่
เดี๋ยวนับครั้งที่สามแล้วเขาก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
2,500 สร้างห้องน้ำสร้างห้องน้ำสร้างห้องน้ำ
2,200 บาทนะครับตอนนี้
อ้าว 2,500พี่2,500 2,500
2,500 บาทครับสำหรับจระเข้
ได้ไปแล้ว
เจ้าไหนครับ
พี่เขาบอกว่ายอมแพ้
เจ้าไหนครับ 2,500
สร้างห้องน้ำพี่สร้างห้องน้ำ อ้าวสู้อ่ะ
ร้านในพล สู้ให้ 2,500 แต่ ยังมีคนอื่นที่จะสู้อีก
สู้อีกเท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่สร้างห้องน้ำ
โอ้โห และเรา
เท่าไหร่พี่
สู้ โอ้โห
2,600 2,600 2,600
พิเชษช่องจอมนะเรื่องความสดในใครจะสั่งสดทุกอย่าง นอกจากเจ้าของ โอเคครับนี่ตอนนี้เขาก็ยังมี อะคาเดมี่ เด็กฝึกฟุตบอลนะโอ้ดีมากเลย
อะคาเดมี่
โอ้ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วเราก็เกินตัว
นะคะดูแลลูกหลาน ไปพี่ไปรับเถอะ
ไม่หมดครับ
เอาไว้ค้าขายเศรษฐี ค่ะให้เขาไปเนาะเพราะว่าพี่เขามีแล้ว รับธงพี่เชิญรับธงค่ะเชิญรับธง ให้เลยพี่ไว้ค้าขายเอาไปพี่เศรษฐีเศรษฐี
ยกบอก
เขาให้ 2,600 เขาให้ 2,600ตอนนี้ก็พี่มาริกาได้ไปแล้วกับพี่พิเชษนะคะตลาดช่องจอมอนุโมทนาสาธุด้วยนะพี่ 2,600 สร้างห้องน้ำสาธุสาธุพี่ร่ำรวยร่ำรวย อะคาเดมี่เนาะอะคาเดมี่ตาเมานะคะ สุดยอดเลยส่งเสริมลูกหลานนะคะ
ตอนนี้ธงจระเข้ก็
รับธงไหมพี่
ยังไม่ได้นับเลย คณะกรรมการถอดแล้ว
ไม่นับแล้วพี่ไปยืนด้วยกันเลย ไปยืนรับพร้อมกันเลยเศรษฐีขี้เหนียวรับไว้เก็บเงินเก็บเงินพี่อันนี้แหละสุดยอดแล้ว
ครับเดี๋ยวถอดแล้วใส่พานแล้วไปรับให้ ท่านได้รับสองธงเลย
สาธุค่ะพี่
เลย
2,600
เจ๊โลกนี่กับพูดเนาะ
อนุโมทนาสาธุนะคะบุญใหญ่มากสร้างห้องน้ำทั้งสองท่านนะคะประมูลธงค่ะต่อยอดสาธุค่ะต่อยอดนะคะ
ยังไม่สุดเลยสู้ได้แค่สองธง
โอ้โน่
สาธุสาธุ
อะไรเรือส่ง คนนี้เราได้ก็เรือส่งเราเรียนเก่งเนาะ ตามใจกันเนี่ย
สาธุค่ะพี่
คนนี้เลือกได้
บุญใหญ่มากเลยปีนี้สร้างห้องน้ำให้วัด
4,500 128922 บวก 300 บวก 2,600 บวก 2,000 ลบ
ทางไทยเครื่อง
450
ผล รับเครื่องที่เพื่อน
129322
การอยู่นี่เขาไง
129322
อ๋อเรา มันช่วยสถานเนี่ยง่ายเนาะ
กฐิน 129,322 บาทนะครับ 129322